จระเข้หางยาวท่อนที่สองตอน repeat อันนี้เป็นบรรทัดที่หนึ่งตอนที่เรากลับต้นแล้วที่เราจะ repeat เราจะไม่เล่น เราจะไม่เล่นอันนี้แล้วเราจะเปลี่ยนเป็น ตีตามเลย ฟาฟา ลาซอนฟาสะบัด ฟาฟาลาซอนฟา อีกทีหนึ่งสองสาม ต่อไป มีเรโดซอน ง่ายๆมีเรโดซอนเอารวมกันฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอน actually มันตีลงมานะเนี่ย ฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอน พร้อมกันหนึ่งสองสาม อีกทีหนึ่งหนึ่งสองสามฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอน ต่อไป มิเรโดเรมีฟาซอนซอนซอน แยกมือก่อนนะ มิเรโดเรมีฟาแล้วมาซอนนี้ก่อน ต่ำก่อนต่ำสูงต่ำ มิเรโดเรมีฟาซอนซอนซอนพร้อมกันหนึ่งสองสาม อ่าเอาตั้งแต่ฟาฟา หนึ่งสองสามฟาฟาสะบัด ลง ขึ้นไปมิเรโดเรมีฟาซอนซอนซอน เอาไหม ฟาฟานะหนึ่งสองสามฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอนมิเรโดเรมีฟาซอนซอนซอน ขออีกทีรอบสุดท้ายหนึ่งสองสามฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอน มิเรโดเรมีฟาซอนซอนซอน ฝึกอันนี้ให้คล่องก่อน เพราะว่าต่อไปง่ายแล้วเราเคยเล่นแล้วโดฟาซอนลาทีโด โดฟาเรโดทีลาซอนซอนซอน ตอนนู้นที่เราเคยเล่น the end of part two ตอนนั้นที่เราเคยเล่นอันนี้เนี่ยเราเล่นตรงนี้ไปแล้วเพราะฉะนั้นถ้าเอามารวมกันมันจะเป็นแบบนี้ เอาใหม่นะหนึ่งสองสามฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอนมิเลโดเรมีฟาซอนซอนซอนโดฟาซอนลาทีโดโดโดฟาเรโดทีลาซอนซอนซอน อ่าฝึกให้คล่องก่อน So instead of playing เราไม่เล่นอันนี้ตอนที่เรา repeat ท่อนสองเพราะฉะนั้นเราจะเล่นเป็น เราจะเล่นอันนี้แทน คราวนี้ลองมาฝึกท่อนสอง ทั้งหมดเลย ท่อนสองเราเล่นสองครั้ง แล้วเดี๋ยวตอนที่เรา repeat ดูดีๆ ครั้งแรกเรายังเล่นลาลาซอนลาอยู่ แต่ครั้งที่สองเราจะเล่นฟาฟาลาซอนฟามีเรโดซอน พร้อมกันหนึ่งสองสาม ท่อนสองนะ โดฟาฟาฟาโดฟาซอนลาโดโดฟาเรโดลาซอนฟาฟาลาโดเรฟาโดเรฟาโดเรฟาสะบัด โดฟาซอนลาซอนลาโดเรฟาฟาเรเรโดโดลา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 เรลาโดลาซอน ฟาลาโดเรฟาโดเรฟาโดเรฟาซอนลาซอนฟาซอนลาโดฟาซอนลาทีโดโดโดฟาเรโดทีลาซอนซอนซอนอันใหม่ฟา มิโดเรมีฟาซอนซอนซอนโดฟาซอนลาทีโด โดโดฟาเรโดทีลาซอน กลับมาเหมือนเดิม ฟาลาโดเรฟาโดเรฟาโดเรฟาซอนลาซอนฟาซอนลาโดฟาซอนลาซอนลาโดเรฟาฟาเรเรโดโดลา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 เรลาโดลาซอน โดเรมีฟาลาซอนฟาฟาลาโดเรฟาโดเร ฟาโดเรฟาซอนฟาซอนลาโดฟาซอนลาทีโดโดโดฟาเรโดทีลาซอนซอนจบ จบ part สองตรงนี้ ซ้อมท่อนหนึ่งท่อนสองให้คล่องก่อน เรายังไม่ต่อท่อนสามกัน เราจะเล่นท่อนหนึ่งท่อนสองให้ได้เก่งๆก่อนนะคะ